สวัสดีครับทุกท่านผม BANK Rungsiwat นะฮะพบกับผมก็ต้องพบกับ Mercedes อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้านี่นะครับ GLC 220d AMG Dynamic ที่เป็นตัว New Option ของปี 2021 ด้วยนะถ้าใครกำลังมองหา SUV อยู่นี่ต้องตัวนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพสวยๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราให้กลับมาดูรายละเอียดของเจ้า GLC 220d AMG Dynamic คันนี้กันนะครับไม่ต้องเสียเวลาเนาะจัดไป เป็นไงบ้างครับกับภาพสวยๆเจ้า GLC 220d AMG Dynamic นะครับก็เจ้า GLC เนี่ยจะเป็นรถ SUV แบบ 5 ที่นั่งนะฮะเป็น SUV อเนกประสงค์นั่นเองนะครับจะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะว่าเจ้า GLC 220d AMG เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนนะก็คือชุดแต่งนะครับคือ AMG Body Styling แบบนี้นะครับจะตกแต่งด้วย ลายโครเมียมแบบนี้เพื่อเพิ่มความหรูหรานะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับ ส่วนกระจังหน้านะจะเป็นกระจังหน้าที่เราเรียกว่า Diamond Grille นะครับจะเป็นเกล็ดเงินๆแบบนี้นะฮะ ไงสวยงามหลายๆคนเนี่ยชอบมากๆเลยนะสำหรับ Diamond Grille นะครับและโลโก้ Mercedes-Benz ก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะครับและกันชนหน้านะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 6 จุดเลยนะครับเพราะว่าเจ้า GLC 220d AMG คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลยนะส่วนของไฟหน้านะจะเป็นไฟหน้า Multi Beam นะครับเป็นไฟหน้าที่ดีที่สุดของ Mercedes เลยนะจะมีไฟ LED ด้านในถึง 64 หลอดที่สามารถทำงานได้อย่างอิสระนะครับและจะมีไฟ Daytime Running ตรงนี้นะครับ2เส้นแบบนี้ติดตลอดเวลาเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยไฟหน้านี้จะมาพร้อมกับระบบที่เราเรียกว่า Ultra Range High Beam หรือว่าเปิดไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองที่สามารถส่องได้ไกลสูงสุดถึง 650 เมตรด้วยนะและที่สำคัญนะครับ ออโต้ด้วยนะ <laughs> เจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะฮะนี่ ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็ก AMG นะครับลาย 5 ก้านคู่นะครับ สี Tremolite Grey แบบนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะมาพร้อมกับยางเรเดียลนะครับขอบ 19 นะฮะเจ้า GLC เนี่ยจะมาพร้อมกับยาง 235 55 R19 นะครับเป็นไงดูเต็มๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ส่วนของกระจกข้างนะครับก็จะเป็นกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเจ้า GLC 220d AMG คันนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาด้วยนะครับ และที่เปิดประตูด้านข้างก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะฮะเพราะว่าเจ้า GLC เนี่ยตัวท็อปเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ Keyless Go ด้วยนั่นเองนะครับ และด้านข้างก็จะมีกาบบันไดแบบนี้นะครับให้คุณเนี่ยขึ้นลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับนี่จะเป็นล้อ AMG ลายเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ ยางก็ซีรีส์เดียวกันเลยนะครับ 235 55 R19 เหมือนกัน ก็ทำให้รถเนี่ยดูเต็มๆมากขึ้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับภาพรวมของเจ้า GLC 220D AMG Dynamic เนี่ยฮะ จะอ้วนๆใหญ่ๆแบบนี้แหละครับขนของได้เยอะแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหลังกันเนาะว่าเจ้า GLC มีอะไรบ้างนะฮะไฟท้ายน่าจะเป็นไฟท้าย Full LED ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ จะเป็น box design เห็นไหมนี่จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ถ้าเป็น SUV เนี่ยจะเป็น box design แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านในนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโค้ดของเขาก็คือเจ้า GLC 220D นั่นเองนะครับ แล้วก็ Mercedes-Benz ตรงกลางแบบนี้จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยเนาะ และด้านล่างนะครับจะเป็นท่อโครเมียมคู่ซ้ายและขวาเลยนะครับ จะมี diffuser อยู่ตรงกลางนะ เพราะว่าเจ้า GLC 220D AMG คันนี้เป็นชุดแต่ง AMG Body Styling นะครับ ส่วนฝาท้ายเนี่ยคุณสามารถเปิดจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าเตะเปิดก็ได้นะครับ เพียงแค่พกกุญแจไว้ เพราะว่าเจ้า GLC 220D AMG ตัวนี้มี Hand Free Access นั่นเองนะครับ เปิดมาด้านในนะฮะ กว้างมากๆเลยนะครับ เชิญดูได้เลยนะครับ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณขนของไปแล้วกลัวแบบมันร้อน คุณสามารถดึงตรงนี้ได้ นี่ดึงเพื่อปิดแบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเก็บของด้านล่างตรงนี้ได้นิดหน่อยเหมือนกันนะครับ และถ้าใครนะฮะบอกเฮ้ยอยากขนของเยอะกว่านี้ คุณ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เบาะเนี่ยมันจะพับไปเลย แล้วก็จะขนของได้เยอะมากกว่าเดิมอีกเยอะนะครับ แล้วเวลาปิดนะครับ คุณสามารถกดปิดได้เลยนะฮะ หรือว่าจะเตะปิดก็ได้นะ อยู่ที่ความถนัดเลยนะครับ ก็จะเงียบๆซับซ้อนแบบนี้กรึ๊บ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านนอกของเจ้า GLC 220D AMG เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนไปดูกัน และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ด้านในของเจ้า GLC 220D AMG Dynamic กันแล้วนะครับ ภายในก็หรูหราตามสไตล์ Mercedes-Benz ยุคใหม่นะครับไงสวยงามมากๆเลยนะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ เบาะนะฮะจะเป็นเบาะหนังอาร์ติโกแบบนี้นะครับ สีดำเดิน stitching สีขาวออกเทาๆแบบนี้นะครับ นั่งสบายมากๆเลยนะฮะมาพร้อมกับ lumbar ด้วยนะครับ ก็คือเจ้าเบาะเนี่ยมันจะมีตัวไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับ คุณสามารถปรับได้จากตรงนี้เนาะด้านข้างของเบาะนั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน นี่นะครับ เป็นไงพอสตาร์ทขึ้นมานะครับ มีไฟ Ambient Light ตามขอบต่างๆนะครับ และเจ้า GLC 220D AMG Dynamic คันนี้นะครับ จะมี Ambient Light นี่ที่สามารถเปลี่ยนได้ถึง 64 สีเลยนะครับ คุณสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ ประตูด้านข้างนะฮะ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะครับ เบาะนะฮะจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะครับ แล้วก็สามารถ Memory ได้ถึง 3 Memory นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น Central Lock นะครับที่ปรับกระจกต่างๆ อยู่ฝั่งนี้นะฮะ และด้านขวามือของผมเนี่ยก็คือจะเป็นที่ปรับเกี่ยวกับไฟหน้า ผมแนะนำไฟหน้ามันเป็นไฟ Multi Beam ใช่ไหมปรับ auto ครับ มันจะทำงานเองทุกอย่างเลยนะครับ แล้วพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยท้ายตัดแบบนี้สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ ดึงขึ้นดึงลง ดึงเข้าดึงออกได้หมดนะฮะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับ paddle shift นะฮะ แล้วก็จะมาพร้อมกับ touchpad นะฮะที่สามารถ control จอฝั่งคนขับ หรือว่าฝั่งตรงกลางก็ได้นะครับ เกียร์เนี่ยจะอยู่ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นเกียร์มือแบบนี้ตามสไตล์ Mercedes-Benz นะส่วนข้างนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่ปัดน้ำฝนแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ และหน้าจอฝั่ง cockpit ตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนธีมได้ถึง 3 แบบนะครับ จะมี Sport Classic แล้วก็ Progressive แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับไปดูแบบ Sport แบบนี้นะฮะก็จะเท่ๆแบบนี้นะฮะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยน content ได้ เปิด map มาตรงนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าใครชอบเซตดู eco ต่างๆนะครับไงเจ๋งมากๆเลยนะสำหรับรถเบนซ์ generation ใหม่ๆ แบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะ ถ้าคุณเนี่ยอยากใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า Auto Range High Beam หรือว่าเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะ คุณต้องดันก้านไฟเลี้ยวเนี่ยไปด้านหน้าแบบนี้ มันจะขึ้นตัว A Auto นะครับ ก็คือพร้อมแล้วล่ะ ถ้าสมมติมันมืดเดี๋ยวมันจะเปิดไฟสูง auto เองนะครับ จอเนี่ยจะเป็นจอแบบใหม่นะครับ จะเป็นจอยาวๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่เราเรียกว่า MBUX นะครับ หรือว่า Mercedes-Benz User Experience นะครับ แปลว่าอะไร คุณสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้แบบนี้ Hey Mercedes นี่ How may I help you แล้วเราก็สั่งได้เลยนะครับ คุณสามารถลองสั่งได้นะต้องภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะฮะ และจอเนี่ยก็จะสามารถ touch screen ได้แบบนี้นะครับเจ๋งมากๆนะฮะ มาพร้อมกับ Navigator นะครับ ต่อบลูทูธ USB ได้หมดนะครับ สามารถฟังวิทยุก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยน Ambient Light ที่ผมบอกว่ามันปรับได้64 สี คุณก็เข้าที่ Comfort แบบนี้ได้เลย นี่นะครับ เลือกสีได้นะครับ คุณจะสามารถเลือกเป็นธีมแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมเลือกให้ดู นี่ Sun Yellow นะครับ ไฟ Ambient Light ก็จะเปลี่ยนนะฮะ ก็เปลี่ยน mood ไปได้เลยนะฮะ แล้วก็จะรองรับฟังก์ชันที่เราเรียกว่า Mercedes Me Connect นะฮะ หรือว่าที่เราสามารถต่อกับโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับ คุณสามารถเช็ค status ต่างๆ จากตัวรถได้ผ่านสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ และเจ้า GLC 220d AMG ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับตัวรถต่างๆ คุณสามารถมาลองตั้งได้นะครับ เจ้า GLC 220d AMG คันนี้มันจะมาพร้อมกับ Blind Spot ด้วยนะ ก็คือเวลาที่เราจะออกฝั่งซ้ายใช่เราเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมแล้วมีรถด้านหลังมา มันก็จะเตือนติ๊ดๆนั่นเองนะฮะ จะมีในเฉพาะรุ่นใหม่นี้เท่านั้นนะครับ แล้วถัดลงมาเนี่ยจะเป็น Air 3 สล็อตแบบนี้ตามสไตล์รถ Mercedes-Benz นะฮะ และ Air เนี่ยตรงนี้ก็จะสามารถปรับได้เป็น Air 2 โซนแยกซ้ายขวานะครับ คุณสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสล็อตต่างๆนะครับ Telephone Navigator Radio Media นะครับ setting เกี่ยวกับตัวรถ Favorite หรือไฟ Hazard แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็สามารถใส่แก้วน้ำได้ถึง 2 ใบนะครับ มีที่จุดบุหรี่มาให้ด้วยนะครับ เป็นสล็อตจุดบุหรี่แบบนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตรงกลางเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะสวยงามนะครับ แล้วเจ้า GLC ตัวนี้มันจะเปลี่ยนตรง touch ตรงนี้เป็น touchpad แบบใหม่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ จะมี force feedback ด้วยนะ เวลาเลื่อนๆมันจะสั่นตึ๊ดๆๆนิดหน่อยนะครับ แล้วโหมดการขับขี่นะครับ คุณก็จะสามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า Dynamic แบบนี้นะฮะ จะมี Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual นะครับ 4 โหมดให้เลือกอย่างใช้อย่างเต็มที่เลยนะฮะ แล้วก็จะมี ปุ่มต่างๆนะครับ ปิดเซนเซอร์ เกียร์ manual Eco Start Stop นะฮะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปิดปิดจอ แล้วเจ้า GLC 20D AMG คันนี้ก็มาพร้อมกับระบบช่วยถอยจออัตโนมัติหรือว่า Active Parking Assist ด้วยนะครับ เป็นไงครับ ออปชันเยอะมาก ๆ เลยนะสำหรับเจ้า GLC 20D AMG นะฮะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นที่ ใส่แว่นกันแดดต่างๆนะครับ ปุ่ม SOS ปุ่ม Call Me นะครับ และฝั่งแถบนี้มันก็คือจะเป็นที่ปรับเกี่ยวกับไฟต่างๆ ภายในตัวรถทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วเจ้า GLC 20D AMG ขาดไม่ได้คืออะไร หลังคาแก้วนะครับ คุณสามารถเปิดปิดหลังคาแก้วได้จากตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้เราเปิดอยู่นะ คุณไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะมันมีม่านด้วย ผมปิดม่านให้ดู นี่ ปิดม่านนะ นี่แค่ดันไปทีเดียวนะครับ มันก็จะปิดมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยดีกว่า เวลาเปิดก็ดันถอยหลังนะครับ แบบนี้นะฮะ ม่านก็จะเปิดไปสุดเลยนะฮะ เพราะว่าเจ้า GLC เนี่ยหลังคามันเป็น panoramic sunroof นะครับ แล้วถ้าเราจะเปิดกระจกเราทำได้ไหมทำได้ครับ นี่ แค่นี้เอง ก็จะค่อยๆสไลด์ไปแบบ auto auto แบบนี้แหละครับ ตามสไตล์ Mercedes-Benz นะครับ ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าเจ้า GLC 220D ด้านหลังเนี่ยจะนั่งสบายไหมนะครับ ไปดูกัน ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่ด้านหลังของเจ้า GLC 20D AMG Dynamic แล้วนะฮะ อย่างแรกก่อนเบาะนะฮะ จะเป็นเบาะหนัง Artico แบบนี้นะครับ เดิน stitching สีขาวๆเทาๆแบบนี้นะครับ เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ เบาะเนี่ยจะกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้นั่งสบายมากๆเลยนะครับ คือเบาะเนี่ยมันจะไม่ตั้งจนเกินไป แล้วก็ไม่เอียงจนเกินไปเฮ้ยมันนั่งสบายมากเลยนะ ก็ legroom เนี่ยเหลือเยอะมาก นะครับ headroom เนี่ยก็เหลือเยอะพอสมควรนะเพราะว่าผมสูง 175 นั่นเองนะครับ แล้วเบาะนะครับก็จะมีที่วางแขนแบบนี้นะฮะคุณสามารถวางแขนนั่งได้เลยนะครับ แล้วตรงที่วางแขนเนี่ยก็จะสามารถใส่แก้วน้ำได้ถึง 2 ใบนะฮะหรือว่าจะเก็บของใช่ไหมเก็บตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วตรงกลางตรงนี้ก็จะมีแอร์ที่สามารถปรับซ้ายขวาหรือถ้าคุณไม่ชอบก็ปิดไปได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับเจ้า GLC 220D เบาะเนี่ยจะรองรับ ISOFIX ด้วยนะครับถึง 2 เบาะเลยนะคุณสามารถเอา child seat เนี่ยหรือว่าเบาะเด็กเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยนะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ และ feeling นะครับเวลานั่งด้านหลังเจ้า GLC 220D AMG มันดูแบบโปร่งสบายมากๆนะด้วยนะฮะเพราะว่าเนี่ยหลังคาเนี่ยมันเป็นหลังคาแก้วใช่ไหมเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะรู้สึกไม่อึดอัดนะฮะโอ้เจ๋งมากเลยครับนั่งสบายแบบพร้อมหลับแบบนี้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็คือด้านหลังเจ้า GLC 220D AMG นะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับว่าเจ้า GLC เนี่ยจะซ่อนขุมกำลังอะไรไว้นะฮะไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ของเจ้า GLC 220D AMG กันบ้างนะครับ นี่นะครับคือหน้าตาห้องเครื่องของเจ้า GLC 220D AMG Dynamic นะเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ OM 654 นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงเทอร์โบนะครับ 1,950 ซีซี 194 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกับเกียร์ 9 สปีดนะฮะหรือว่าเกียร์ 9G Tronic นั่นเองนะครับทำให้เจ้า GLC 220D คันนี้เร่งจาก 0 ถึง 100 เนี่ย 7.7 วินาทีนะและทำ top speed ได้สูงสุดถึง 215 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและความจุถังน้ำมันของเขานะฮะถึง 66 ลิตรนะฮะถ้าใครเนี่ยเคยใช้เบนซ์ที่เป็นดีเซลอยู่แล้วจะรู้ว่าประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ แล้วก็เจ้า GLC 220D AMG Dynamic นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะฮะ 4 สีเลย สีขาว สีดำ สีเทา และก็สีบรอนซ์เงินแบบใหม่แบบนี้ ที่เราเรียกว่า High Tech Silver นะครับนี่จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ส่วนราคาค่าตัวของเจ้า GLC 220D AMG Dynamic นะครับจะอยู่ที่ 3,699,000 บาทนะครับ จะได้หล่อๆแบบนี้ไปจอดไว้ที่บ้านเลยนะฮะ ก็ถ้าใครนะสนใจเจ้า GLC 220D AMG Dynamic คันนี้นะครับ ติดต่อได้ผมชื่อแบงค์นะครับ เบอร์ด้านล่างนี้ครับ ผมอยู่ที่ Benz Starflag ตรงดินแดงนี่เองนะครับ หรือว่าถ้าใครถูกใจคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะ อยู่ซ้ายบนนะฮะงานวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ